ปลุกเสกที่อันนี้เป็นเหรียญเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับเหรียญสมเด็จโตนะครับ108มหาเศรษฐีปี 2537 นะครับ นี่ครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับพิธีใหญ่ปลุกเสกพิธีใหญ่เสาห้านะครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับพบกับ พระกรุนะครับต้องบอกว่าพระกรุเป็นพระที่พระเดชคุณหลวงพ่อ พระครูสถิตปริยัติกิจนะครับ ได้เก็บสะสมไว้นะครับวันนี้ บอกว่าบิ๊กแอ๊ดช่วยไปบอกญาติโยมหน่อย นำไปเป็นสิริมงคลได้ใครชอบนะก็มาแลกเปลี่ยนทำบุญไปได้เพราะ อาตมาเนี่ยหลวงพ่อนี่ก็เก็บไว้นานตั้งแต่ปี 2505 นู่นนะครับสะสมไว้นะครับ วันนี้ท่านตั้งใจนำมามอบเป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับหลายท่านถ้าชื่นชอบนะครับที่เห็นนี้คือ หลวงพ่อโตนะครับวัดระฆังนะครับเหรียญหลวงพ่อโตวัดระฆังนะครับรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงลมยาสีเขียวนะครับสวยงามมากเลย สร้างปี 2537 ครับนี่ครับ 2537 ครับสวยงามมากนี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับ 2537 ครับนี่ครับหลวงปู่โตครับ องค์สีเขียวนะครับพื้นสีเขียวนะครับลงยาสีเขียวสวยงามมากๆนะครับเนี่ยสวยงามสุดๆนะครับบารมีหลวงปู่โตนะครับ ตลับทองนะครับตลับทอง พิเศษนะครับไม่ลอกไม่ดำนะฮะ นี้ถ้าใครนี่พร้อมใส่สร้อยนะพร้อมสร้อยเลยครับพร้อมสร้อยเลยครับ ผมก็เห็นแล้วก็ยังชอบเลยนะ <laughs> เห็นแล้วยังชอบมากๆนะครับบารมีหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ รุ่นนี้นะครับปี 2537 ครับรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ ปลุกเสกที่อันนี้เป็นเหรียญเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับเหรียญสมเด็จโตนะครับ108มหาเศรษฐีปี 2537 นะครับ นี่ครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับพิธีใหญ่ปลุกเสกพิธีใหญ่เสาห้านะครับ ท่านไหนชื่นชอบนะครับอยากได้เป็นสิริมงคลนะครับ ขอเชิญนะครับแวะมาได้นะครับที่วัดบ้านทุ่งเสรีนะครับมากราบหลวงพ่อ ใจดีมากๆเลยนะครับท่านมาคุยกับหลวงพ่อนี่ผมว่าท่านต้องได้ของดีเป็นสิริมงคลแน่นอนหลวงพ่อใจดีจริงๆนะครับ นี่ครับด้านหลังครับเนื้อทองแดงลมยาสีเขียวนะครับขอบทองโอ้โหสวยงามมากพร้อมกับ นี่ครับสร้อยนะครับสวยงามจริงๆนะครับถ้าใครชื่นชอบก็แวะมานะครับ ตอนนี้เรียกว่าหลวงพ่อบอกบิ๊กแอ๊ดไปบอกหน่อยแล้วเปิดกุแล้วเนี่ยจะมอบให้เป็นสิริมงคลกับญาติโยมนะครับเชิญได้นะครับหรือจะโทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมมอบไว้ให้ก็ได้นะครับขอความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับให้โชคดีร่ำรวยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
5 องค์ ใครเป็นเจ้าภาพคนละ1 ชุด เดี๋ยวนี้ก็มีจองแล้วมีจองเริ่มมาจองแล้วกะว่าจะขายได้สัก200คณะหรือ100สาย ซึ่งจะไปเดิน ช่วยเหลือมูลนิธิอันยิ่งใหญ่เนี่ยฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ฟังได้รับทราบจากรายการนี้แล้วก็ มาติดต่อขอเป็นเจ้าภาพได้หรือว่ามาขอเป็นของที่ระลึกได้ แก่โยมเป็นที่ระลึกในเทศกาลเท่านี้แน่นอน เนี่ยฉะนั้นโยมทำบุญแล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวัง